เปิดตัวพิธีกรคนใหม่ MUT 2024 แทน พีเค ทำชาวเน็ตกรี๊ดสนั่น ต่างตั้งตารอคอยชมพิธีกร Miss Universe Thailand 2024 คนใหม่ มาแทน พีเคปิยวัฒน์ เข็มเพชร ที่ล่าสุดทางด้านเพจ Miss Universe Thailand ได้เปิดเผยภาพสุดหล่อ เผยโฉมพิธีกรคนใหม่ของอีเวนต์ นั่นก็คือ อาร์ม กรกันต์ สุทธิโกเศศ นั่นเองล่ะค่ะ โดยระบุข้อความเพิ่มเติมบอกว่า The official main host of Miss Universe Thailand 2024 is อาร์ม กรกันต์ สุทธิโกเศศ ท่ามกลางชาวเน็ตที่แห่กดไลค์และก็คอมเมนต์ฮือฮาอย่างมาก อาทิเช่น ทำดี ทำถึง ดีงาม กรี๊ด ใช่เลย ต้องคนนี้ นี่แหละถูก เป็นต้น บอกเลยว่าถูกใจชาวเน็ตสุดๆค่ะ สูงขาวหล่อโดนใจสาวๆเป๊ะ ยังไงก็รอติดตามกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ